หนูนั่งแล้วพี่
นั่ง
แล้วพี่นั่งยังไงของพวกพี่เนี่ย
นั่งแล้วเหมือนกัน อ้า
ทำไมนายนั่งหันหน้า
ย ว้ายโอ้ฉันเสียวท้องฉันเสียวท้อง
ไม่มีอะไรเลย
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ว้ายว้าย
เฮ้ย
ว้าย
อุ้ย
ว้าย
ว้าย ว้าย ช่วยด้วยพี่ช่วยด้วย
ว้าย
พี่ช่วยด้วยช่วยด้วย
ว้าย เราทำยังไงอะฉันจะทำยังไงฉันจะทำยังไง
เฮ้ย
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของพวกเราทั้งสามคนเลยนะคะ นั่นก็คือช่องของ Jubjang soomny vivii แล้วก็เซอร์
โอ้โฮ
Mikey การเดียนด้วยนะคะทุกคน
อือ
และครั้งนี้เนี่ยเราก็มาอยู่ด้วยกันในเกม Roblox นั่นเอง เราต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยเราทุกคนน่ะอยู่ในสวนสนุกผี แล้วมันไม่ใช่แค่สวนสนุกนะที่มีผี เพราะว่าจริงๆแล้วที่เนี่ยมันโดนคำสาปแล้วมันก็มีผีตัวตลกอยู่จริงๆด้วย
เฮ้ยใช่
เฮ้ย
ใช่ ๆ ใช่ ดูตามันสิพี่แจง
โอ้น่ากลัวแต่ไม่เป็นไรหรอกเรามีเรามีพี่ไม้อยู่พี่ไม้เป็นผู้ชายจะคอยปกป้องเราได้
เออ
เอ
อืม
อ
อืม
กินน้ำไหม
กิน ๆ เดี๋ยวพี่ไม้ขอดูน้ำพี่หน่อย
มีหลายขวดด้วยนะ <laughs> ขอขอ
โอ้โฮ พี่ไม้พกมาเต็มเลยอะไปๆ
เฮ้ยทุกคน
ๆ นั่นใครอะ
ตอนนั้นเราเห็นเด็กหนีถือลูกโป่งอยู่แล้วเราไปคุยกับเขาปะ
ใช่เขาดูหน้าเหลือหลาเลิกลัก
ไปดิไปๆๆ ไป ๆ ๆ น้องทำไรอะน้อง
เอ้ยสวัสดีนายเออพี่ครับเออที่เนี่ยนะมันโดนล็อกแล้วเราก็ต้องหาทางออกไปจากที่นี่ด้วยแต่ว่าที่นี่เนี่ยมีไอ้ตัวตลกผีสิงระวังตัวด้วยนะครับผม
ปีศาจ
ไป ๆ ๆโอ้โ
เฮ้ย
เข้า
แล้ว
ฮ
ไงครับ
เดี๋ยวนะแล้วเราออกทางนี้ไม่ได้หรอ
เอ่อ มันปิดอะพี่ คือพ่อแม่อะเอาหนูมาส่งไว้ แล้วบอกว่าให้เที่ยวกับพี่ สอง คน
เอา
อ๋อ
ภาระนี่นา
เออ ช่วยหน่อยน่ะ
ยืนรอข้างนอกก็ได้นะ
ไม่ได้ไป
เออ
ๆ ๆ อยากกลับบ้าน
<laughs>
อยากกลับบ้าน ไป ไปหาทางออกกัน
ว้าย
อุ๊ย อะไรพี่
อ้าว
มันมีเสียงด้วยไม่ได้ยินหรอ
ผมกระโดดข้ามไงคุณ
กระโดดข้ามมาสิพี่
คุณคุณเดินชนเหรอ
แล้วเราไม่ต้องซื้อตั๋วกันหรอ
ไม่ต้อง
ผมว่าระวังตัวทุกฝีก้าวผมก็เลยกระโดดข้าม
เราแอบเข้ามาเลย
เฮ้ยถึงว่ามันที่นี่มันจะน่ากลัวแต่มันก็น่าเล่นอยู่นะ แต่ดูเหมือนเครื่องเล่นตรงนี้เนี่ยมันจะเสียพวกนายลองวิ่งตามมาหู
อืม
เลย
ไป ๆ ๆ อะไรพี่อะไร
มาดูตรงนี้ดิ
ๆโอ้โฮ
มีอะไรครับมีอะไรเกิดขึ้นครับ
เฮ้ย
หู
ลาวาเต็มไปหมด
โอ้โฮทำยังไงเนี่ย
เราต้องโดดข้ามไปทุกคน
อ๋อไป ๆ
นี่เราเล่น lava floor อยู่
<laughs>
อ้าว พี่แจงร้อนมาก
อ้าว
เอ้า ปาง น้องปาง
เฮ้ย
โอ้ไม่
กลับมา
Jubjang แล้วว่าเราพาปางไปส่งพ่อแม่เขาไม่ได้แล้วเราต้องส่งเป็นน่องไก่ไป
<laughs> น้อง
ไม
คน
ไก่เผาเลยนะ
่
เฮ้ยพี่ไม้
ไปๆ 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 ๆ
มันมีลูกโป่งสีแดงตรงนั้นมันลอยไปแล้วพี่
เฮ้ยอิดอิด
เฮ้ยตามไป
อุ้ย
หนูไปด้วย หนูไปด้วย
อุ้ยข้างล่างดูแบบ
เฮ้ยลูกโป่งมันแตกไปแล้วอะ
เฮ้ยลูกโป่ง
เหมือน
อ้าว
เหมือนหนอน
พวกพี่ที่นี่มันที่ไหนเนี่ย ทำไมมันถึงแบบดูไม่เหมือนสวนสนุกเลยอะ
โอ้นี่นี่มันสวนสนุกจริงเหรอ
นี่คุณดูข้างล่างครับเหมือน เหมือนปากเลย
อุ๊ยๆตกไป
กำลังกัดกิน
พี่ ไม่แน่นะตรงนี้อาจจะเป็นเครื่องเล่นก็ได้ซีเรียสกันปะเนี่ยโดดให้ดูเลยโถเอ้ย วู้ฮู้
พี่แจง
อ้าว
ทำไมได้ยินเสียง
อ้าว
อุ๊ย
ฉันฉันเห็นคนตัวแตกมึงแล้วเมื่อกี้
ตายเลย
พี่ หนูอยู่หลังพี่นี่
อ้าว แล้วพวกนายไม่ลงมากันเหรอ
อืม ตกนิดหน่อยนะพี่
เมื่อกี้โดดตกลูก โดดตกอ่ะ คือมันต้องเหยียบบนลูกโป่งเป็นขั้นๆไปค่อยๆไปค่อยๆไป
เฮ้ย
อ๋อโอเคอือ
อุ๊ยพี่น้องจิมรออยู่ ไป ไปหาน้องจิม
มาแล้วโอเค
อุ๊ อุ๊
พวกนายปีนมาดีๆนะระวังตกนะตกแล้วตายเลยนะ
โอ้โฮ ตรง ตรงนี้หวาดเสียวมาก ว้าวอุ๊ย
น้องจีมว่าไง พี่พวกพี่เราเร็วเข้าครับดูตรงนั้นดิตรงนี้เนี่ยคือห้อง
เฮ้ย
boiler room ผมบอกเลยนะว่าพี่ๆทุกคนเนี่ยต้องระวังตัวให้ดีนะเพราะว่าถ้าพี่พลาดไปเนี่ยตายแน่ๆเลยโอ้ย
หมดแล้วแต่เดี๋ยวไป
อุ๊ย
โอเคโอเคปะ
จิมจิม
พวกเรา
ห้องนี้มันก็จะร้อนๆเดือดๆหน่อยนะดูดิดูไฟดิ
โอ้โห คือถ้าพลาดไปนี่คือน่องน่องไก่ทอดอะ มามามาทุกคนตามมาทุกคนตามมา
ว้า
ระวังระวัง
เฮ้ยปังมันรอดได้ไงวะ
เราต้องจับจังหวะอ้าว
ไปแล้ว โอ้โฮ พี่ไม้ระวัง
มาเร็ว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 
เฮ้ยเดินผ่านชิวๆฉลุยฉลุย
จริงเหรอ? ไปเลย เราต้องไปตามท่อ
ฉันเดินดูฉันเดินอยู่
ต้องระวังนะพี่ ถ้าตกลงไปนี่คือท่อพวกนี้มันร้อนนะเนี่ย
หูเสียวเสียว ข้างล่างเนี่ยมันมันเหมือนไอ้น้ำนะแล้วมันเหมือนแบบเหมือนเราอยู่บนท้องฟ้า
โอ้โฮ
เออมันเป็นเหมือนห้องเหมือน
เลยอ่ะเป็นเมฆอ่ะ
อืม
ห้องไอน้ำอะไรอย่างเงี้ยห้องแรงดันน้ำ
เออ เดินดีๆนะทุกคน
เฮ้ยมีเด็กถือธงกับแมว คือคือใคร
เอ้ยพวกนายพวกนายมาถึงตรงนี้ได้เนี่ยฉันบอกเลยนะว่าไม่ธรรมดาแต่ว่าฉันขอยืนเป็นกำลังใจให้นายตรงนี้กับแมวของฉันละกันสู้ๆนะทุกคนแล้วไปตามคนอื่นมาช่วยฉันด้วยนะ
อืม อุ๊ย ระวังโดนจับนะพี่ ตรงนี้มีมือตัวตลกด้วยอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราจับเราจะเป็นยังไงอะ
อย่า
ลองดิลองลอง
ไม่เอาน่ะพี่แจง ไปเถอะ
โดนไหม
ยังไม่โดนนะ
ลองลองโดนดูดิ
ไม่อ่ะอ่ะได้ฉันโดนก็ได้เอ้า
โอ๊ย พี่แจง
เอา โอ้ตัวตาย <laughs>
พี่แจง บอกแล้วอย่าไปเล่นกับมัน
แล้วฉันฉันต้องเดินใหม่ อุ้ยอันนี้มันมือตัวตลกทุกคนรอเราด้วยดิอ้าว มาแล้วมาแล้วฉันมาแล้วอือ
เราอยากรีบไปจากที่นี่แล้วพี่แจง
ฉันก็อยากไปฉันกลัว ไอ้ห้องบ้านนี้น่ากลัวมากเลย
โดนมาโดนมา
ไป ๆๆ
โอ้โห
โอ้โฮ
แล้วคือเราต้องปีนท่อนี้ขึ้นไปหรอแล้ว
โอ๊ย
ใช่ต้องปีนท่อขึ้นไปถ้าตกก็คือโดดใหม่
ถ้าเราตก แล้วถ้าเราตกมา อ้าว
ไม่เอาน่า ถ้าตกลงไปนี่ โอ้โฮ เป็นวันเลยมั้งเนี่ย
ฉันบอกเลยว่าตรง
กว่าเราจะปีนขึ้น
เฮ้ย
นี้เนี่ย
มาถึงอะ
โคตรโคตรใช้สมาธิ
โอ้โฮ โอ้โฮ
คือบอกเลยนะถ้าตกลงไปเนี่ยหัวร้อนนะ
หัวร้อนเลยอะโคตรสูง
ไป ๆ อุ๊ย พี่แจงมาเร็ว ตรงนี้มีทางแล้ว
โอ้โหโอ้โหฉันเกือบฉันเกือบ
อ๋อ
วู
รอฉันด้วยรอฉันด้วยอีกขั้นเดียวอือโอเคพวกนายฉันมาแล้ว
้ ไป
เออ
เย
ตรงนี้มัน
ตามมา
่
ท่อเล็กอะ
ตามมา วับ
เราท่อเหล็กนี่ต้องทำยังไงอะ
วับ
ค่อยๆ
เฮ้ย
ทรงตัว
ตรงนี้น้องปางไปเร็วมากอะทุกคน น้องปางเขาโดดแบบมีความสุขมากเลยกับการหา
วุบ ว้า
ท่อมันสั่นด้วยวะ
ว พี่อะ พวกพี่อะชอบทัก
อะไรอะ
ไม่ไหวแล้วเนี่ย เดิน เดินธรรมดาก็ได้
เธอก็เดินดีๆดิเธอจะไปกระโดดทำไมอะโชว์เหนือหรอ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไปเลยพี่ไม้ไปเลยไปเลยไปเลย
หนูไม่ชอบตรง เฮ้ยทุกคนทุกคน
เฮ้ยพ้นด้วย
พี่แจงดูนี่
วู้ฮู้ อะไรอะ
ทุกคนดูนี่ ดูหนู
ไหนนี่มีอะไร
น้องปางระวังตก
พี่หนูกำลังจะตก แต่หนูไม่ตก
ขึ้นมาดีๆเดี๋ยวก็ตายหรอกโอ้โห
ไปเลย
พี่ไม้เดี๋ยวตามไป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 
อุ๊ย ประตูนี้
อุ้ย
โอ
มันหนักนะเนี่ย
นี่มันห้องโอ้โห้
โอ้โฮ โอ้โฮห้องทรมานเหรอเนี่ย
ห้อง ห้องแล่เนื้อหรือเปล่าอุ๊ย
โอ้ พี่ไม้
โอ้เอา
เอาพี่ไม้
พี่แจง
แตกแตกเป็นส่วนๆ
พี่ไม้ตามเพื่อนมาแล้วกันนะพี่ไม้ตาย โอเคโอเคเราวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วทุกคนตรงนี้ไม่มีทางขึ้นไปด้วยรู้สึกว่าตรงนี้เนี่ยมันน่าจะเป็นท่อทางออกแล้วนะ
อ้าวสวัสดี
ไปไปไปจะได้กลับบ้านแล้วเนาะ
ลองขึ้นไปดูดิ
เราจะผ่านแล้วเหรอ
น่าจะจบแล้วแหละ
เฮ้ย
เฮ้ยยังทิมมี่อยู่
อุ้ย
ไอ้ไอ้จิมมี่
เลย
จิมมี่ว่าไง
พวกพี่ครับตรงนี้เนี่ยผมได้ยินเสียงตัวตลกหัวเราะอ่ะ
เฮ้ย
ระวังนะเราต้องขึ้นไปบนชิงช้าสวรรค์ข้างบนนั่น โอเคโอเค
อ๋อเราต้องทำ
ไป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 
เอาชิงช้าสวรรค์เป็นทางผ่านไป
ไม่เห็นมีอะไรเลยพี่ไม่เห็น
เออ
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
มีอะไรเลยว้ายว้าย
เฮ้ย
ว้าย
อุ้ย
ว้าย
ว้ายว้าย
ว้า
ช่วยด้วยพี่ช่วยด้วยพี่ช่วยด้วยพี่ช่วยด้วย
ย ว้าย เราทำยังไงอ่ะฉันจะทำยังไงฉันจะทำยังไงมันตามฉันมันตามฉันไม่เลิกเลยช่วยด้วย
เฮ้ย ชิงช้าสวรรค์ชิงช้าสวรรค์ สีดำ
อ้า
ช่วยด้วยช่วยด้วย
สีดำ ไปแล้ว
อ้าย
เออรอด
อ้า
โอ๊ยช่วยด้วยทุกคนช่วยฉันด้วยมันตาม
อ้า
มัน
ฉันอ้าว
มันตามฉันอยู่ มันตามฉันอยู่
ฉันขึ้นแล้วฉันขึ้นแล้วฉันขึ้นแล้วฉันขึ้นมาแล้วอุ้ยอุ้ยโอ้โห
ไม่นะ คุณพี่หนูโดนจับ
น้องปาไปวิ่งมาใหม่เลยตรงนี้หวุดหวิดมากโอ้โห
โอ้โหแล้วชิงช้าสวรรค์อะไรวะเนี่ย
มันมีแรงแค้นอะไรกับเราก็ไม่รู้อ่ะนี่ถ้าขึ้นไม่ทันนี่เราตายเลยนะ
ไม่นะ
เฮ้ยผมผมขึ้นข้างบนสุดแล้ว
เอ้ย
พี่ไม้
โอ้โหกว่าจะขึ้นได้อ่ะพี
อยู่ข้างบนสุดแล้ว
่
พี่ไม้รอด้วยดิ
ผมรออยู่ผมรออยู่
เออสุดยอดปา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 ตรงนี้เนี่ยเดินระวังนะตกไปเริ่มใหม่เด้อ
เออ เฮ้ยเห็นรางรถรถไฟเหาะแล้วอยากเล่นว่ะ
ไม่เอานะไม่เอา
เฮ้อฉันว่าเดี๋ยวเราก็น่าจะได้เล่นแหละ
เอ้ยก็วันนี้สวนสนุกนี่นา
แต่ฉันไม่อยากเล่นแล้วฉันอยากออกอ่ะ
อยากเล่นน่ะ
เธอไปเล่นคนเดียวได้ไหม
ไป
อุ้ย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 
วุ๊บ ไปกันทุกคน
ระวัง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 
โอ้โห
เฮ้ยจิมมี่
โอ้จิมมี่
เฮ้ยจิมมี่
ไหนจิมมี่
เออพวกพี่ครับผมว่าตอนนี้เนี่ยพวกพี่อยากขึ้นไปที่เครื่องเล่นนั้นเถอะ
จิมมี่ว่าไง มันเป็นทางเดียวที่ทำให้เราลงได้อ่ะ
เล่นเล่นยังไงอะ โอเคโอเคฉันนั่งก็ได้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย
หนูนั่งแล้วพี่พวกพี่นั่ง
นั่ง
นั่งแล้วเหมือนกัน
ยังไงของพวกพี่เนี่ย
อ้า
ไม่นายนั่งหันหน้า
ย ว้ายโอ้ฉันเสียวท้องฉันเสียวท้องเฮ้ยมันขึ้นมันขึ้นมันขึ้น
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไงอะ
โอ้
เออ
โอ้ยเล่นเสร็จสักทีโอ้โห
โอ้โห
ปวดหัวเลยอ่ะ
หัวใจฉันจะวายตรงนี้มันไม่มีทางไปแล้วเอ้ยมันมีถ้ำตรงนี้
นั่นอะไรไปกัน
โอ้โหสวนสนุกบ้าอะไรเนี่ยพี่ไม้ตรงนี้อาจจะเป็นของปลอมก็ได้นะพี่ลองไปเทสดู
พี่
อ้าว
ไหนเอา
อุ๊ยอุ้ยพี่มันไม่ใช่ของปลอม
โอ้โหแตกเป็นถึงเสียง
ฮ่า
โอ้โหพี่แจงหลอกใช้เพื่อนนี่หว่า
ฉันมาแล้ว
ไอ้พวกเราเป็นอมตะกันแล้ว
พยายามพยายามกระโดดพยายามกระโดดเออสุดยอด
เออ
โอ้โหโอ้โห
อุ้ย
อันนี้ก็ของปล
โอ้โห
โอ้โห
อม นี่ไง
อุ้ยพี่ไม้โดนสับเละเลยพี่
โอ้เออ
โอ้โหพี่แจง
นึกถึงกะเพราหมูสับ
ไปพี่ไม้ไปพี่ไม้เร็ว
เอ้ย
เราต้องแบบ
วุบวุบ
ไปถึง checkpoint ให้ได้
อุ้ยน้องปางไปไกลมาก เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
มาเร็วทุกคนตรงนี้สนุกมาก
ตรงนี้เนี่ยฉันต้อง กะจังหวะลูกตุ้มให้ดีก่อน
ลูกตุ้มมัน ลูกตุ้มมันไม่ทำให้เราตายแต่มันทำให้เราตก
อ๋อมันจะเบียดเราใช่ไหม
ใช่ทุกคนรีบมา
อู้
อ้า
เฮ้ยจิมมี่
วโอเคฉันมาแล้วฉันมาแล้ว
โอ้
จิมมี่ว่า
จิมมี่
นึกว่าตก
ไง
เราต้องทำยังไงต่ออ่ะเออตอนนี้เนี่ยดูเหมือนประตูวาร์ปน่าจะเป็นทางเดียวที่จะทำให้พวกพี่รอดออกไปจากที่นี่ได้นะครับ
อืม งั้นเข้าเลย
โอ้ฉันต้องเข้าวาร์ปไปแล้วเหรอ
ไม่ตรวจสอบอะไรทั้งนั้น
ปะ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 
โอ้โห
เป็นไงบ้างพี่ไม้อุ้ย
อุ้ย ที่ไหนวะเนี่ย
โอ้โห
โอ้โห
นี่นี่นี่เราอยู่ในนรกหรือเปล่าอ่ะน้องป้างอยู่ไหนอ่ะ
อยู่หลังพี่ว้าอยู่ในน้ำพี่
โอ้ยฉันเสียวมาก
เย้
ฉันกลัวตายฉันกลัวตายฉันบอกเลยแต่จุดจุดนี้ฉันจะไม่ยอมตายเด็ดขาดอ้าวปังมาเร็ว
เฮ้ยถึงแล้วเว้ย ผมเช็ค spoil แล้วนะ
อ้าพี่หนูจะตกแล้ว
ปังปังขึ้นมา ขึ้นมา
วุ๊บ ว้า
เฮ้ยมัน
ว
แล้วตอนนี้มันต้องไปยังไงอ่ะ
โอ้พี่ไม้อันนี้อะไรเนี่ย
ผมตัวเกียร์หมดแล้วฮะ
โอ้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 
เฮ้ยไม่รู้ว่าเดินตามผู้ใหญ่เขาบอกว่าหมาจะไม่กัดฉันเดินตามพี่ไม้แล้วกัน
พี่ไปแล้ว
แต่ไฟจะเผานะ
โอ้พี่แจม
เฮ้ยเอ้ยโอ้
ฉันต้องโดดขึ้นไปให้ได้ฉันโดดขึ้นไปอีกเออ
ทำไมฉันโดดไม่ถึง
เออ ฉันฉันฉันได้แล้วทุกคนฉันได้แล้วอุ้ยแล้วแล้วไอ้จิมมี่มันมันอยู่ตรงนั้นได้ยังไงอะโอ้
เราต้องไปให้ถึง
โอ้
โ
หูมีหลายคน
โหแล้วให้โดดตรงเนี้ยนะ
ห
เหรอ
โอ
ไปกัน้ แม่
แม่
ผมเห็นปางตกลงไปในลาวา
เฮ้ยฉันโดดได้ฉันโดดได้พี่ไม้ไปเลยไปเลย
โอ้ยพี่ทำไมมันโดดยากจังอ่ะ
เฮ้ยจิมมี่แล้วว่ะ
เราต้องใช้ความพยายามสู้ๆ
ไหนจิมมี่
สรุปจิมจิมมี่คือเจ้าของสวนสนุก
พวกพี่พี่พี่รู้ไหมว่าไอ้วาร์ปสีเหลืองเนี่ยมันจะทำให้พี่วิ่งเร็วมากเลยนะอุ้ยโอ้โห
ไปแล้วโอ้ยโอ้ย
พี่ไม้
โอ้โหดูพี่ไม้ดิ
เอ้าเร็วจะล่วงเร็ว
โอเคจิมมี่ไปเลย
เราไปบ้างดิวู้ฮู้
วู้
วู้ฮู้
ว้ายไปไหน
อ้า ว โอ้ยมันมันคือมันมันเหมือนอยู่ในนรกแต่มันก็สนุกสนุกมากอ้าวฮู้
มันมันเร็วเกินไปปะวะ
วู้ฮู้
เป็นนรกที่สนุก
เฮ้ยเฮ้ย
เป็นนรกที่สนุก
ไป
ทุกคน
วู้ฮู้
เหมือนเจนจะผ่านเจนจะผ่านเจนจะผ่านหรือเปล่าเฮ้ย
เฮ้ย ทำไมเธอผ่านแล้วอ่ะ
วู้ฮู้
อ้าว
เฮ้ยฉันผ่านแล้วทุกคน
โอ้โหสนุกมากเลยพี่ไม้รีบมา
นกอะไรวะ
เร็ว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 
ว้าวว้าว
ใจเย็นนะ
มาแล้วเขามาแล้วครับณจุดจุดนี้
เอ้ย
ตอนนี้พี่ไม้ก็มาโหลดแบบห้าร้อยเมตรข้ามสิ่งกีดขวางมาเรื่อยๆตอนนี้เนี่ยเขาจะทำสำเร็จไหมสถิติเขาจะสามารถล้มล้างสถิติของตัวเองที่ทำรอบก่อนได้หรือเปล่าเขาก็โดดมาแล้วครับใกล้มาแล้วตอนนี้แผ่นเหล็กยังต้องสะเทือน
ตุ้ม ตุ้ม ตุ้ม
พี่ไม้
ไม่นะหนูไปจิ้มลาวาเล่นรอแล้ว
แจง แจนจะบอกว่ามันมันหยุดได้นะถ้าพี่ไม่มั่นใจที่จะโดดพี่หยุดก่อนก็ได้
อืม
แสดงว่าตอนนี้เราอยู่ในนรก
หยุดได้ก็ไม่บอกไอ้เราก็นึกว่าวิ่ง
อ้าวพี่ไม้มาแล้วไปแล้วทุกคนนี่มันประตูไฟสีฟ้าทำให้พวกพี่กระโดดสูงขึ้น
วิ่งไม่หยุด ทำให้คุณกระโดดสูง อือหือ
โอ
ไปเล้ ย ไหนดูสิ หุ้ยจริงด้วย
เดี๋ยวก็ก็ห่างไป
โอเค
เออ
สุดยอด
นั่นไงพี่
ได้อยู่
ประตูเหลืองอีกแล้วเหรอ
แจงอยู่ด้านซ้าย ไป
เอาพี่ไม้ไปแล้วทุกคนไป
เอาไปไปนู่นไปนู่นเลยตกไปข้างล่าง
วู้ วู้
วู้ฮู้
ว้า
วู้ฮู้
ว
อ้าว
ฉันต้องลงภูเขาไฟเหรอ อ๋อมันต้องลงมาในภูเขาไฟ
อ๋องั้นเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยที่เนี่ยน่ากลัวมากเลยเราติดอยู่ที่เนี่ยเหมือนกับเราติดกับดักเลยอ่ะใช่
ใช่เหมือนเราถูกหลอกมาที่นี้เหรอ
ฉันก็กลัวเหมือนกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องซื้อตั๋วไหมอ่ะ
เออ fun house เหรอนี่ตัว end มันตกลงมาดิเราไม่ต้องซื้อหรอกเพราะคนขายมันไม่มีอ่ะฉันว่าเราเข้าไปเลยดีกว่า
ถึงว่าฟูลเฮาส์หนังเกาหลีสมัยก่อน
อือหือเพลง
น่าจะใช่
โหดมัน
มาเลย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย